แต่ว่าข่าวเนี่ยไม่เบาลงเลยคุณผู้ชม มีอยู่บ้านหนึ่งแทนที่จะได้ใช้เวลาร่วมกันในช่วงวันหยุดในช่วงวันสงกรานต์กลายเป็นว่าต้องเตรียมจัดงานศพแล้วนะคะ เพราะว่าลูกชายบ้านนี้ซึ่งเป็นนักศึกษา ปี 4 ถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมต่อย แล้วก็ใช้มีดแทงถึง 5 แผลด้วยกันนะคะ เสียชีวิตแล้วพบว่าถูกปล้นเอาเสื้อช็อปไปด้วยคุณผู้ชม สองทุ่มครึ่งค่ะที่ตำรวจโรงพักประตูน้ำจุฬาลงกรณ์เข้าตรวจสอบเหตุมีคนโดนแทงจนเสียชีวิตตรงสะพานลอยสะพานฟ้าคลอง1ซอยรังสิตนครนายก 6 นะคะในพื้นที่ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี คนโดนแทงก็คือนายธนัทสมสกุลอายุ 26 ปีค่ะเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีคณะวิศวกรรมศาสตร์ชั้นปีที่ 4 ถูกของมีคมแทงเข้าที่ร่างกายทั้งหมด 5 แผลด้วยกัน ทีนี้วันนี้นะคะทางคุณพ่อของผู้ตายคุณพ่อธีรศักดิ์สมสกุลวัย 60 ปีค่ะก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เพื่อติดต่อขอรับศพลูกชายแล้วก็บอกอย่างนี้ค่ะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยซึ่งก็เป็นวันทำการวันสุดท้ายใช่ไหมคะลูกชายเนี่ยออกจากบ้านตั้งแต่เช้าไปฝึกงานค่ะที่บริษัทย่านพูนทรัพย์เลิกงาน 5 โมงเย็นปกติลูกชายจะแวะซื้ออะไรกินแถวตลาดสะพานฟ้าตรงคลองหนึ่งก็เข้าใจว่าอาจจะมีการเตรียมจัดงานสงกรานต์วัยรุ่นมารวมตัวกันอยู่แล้วลูกชายคงจะถูกจับตามองเพราะว่าสวมเสื้อช็อปตราสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยค่ะซึ่งคุณพ่อบอกมันก็เป็นโลโก้ธรรมดาไม่ใช่โลโก้พระวิษณุด้วยนะคะแต่คุณพ่อเนี่ยฟังคำบอกเล่าของพยานเห็นบอกว่าลูกชายเนี่ยถูกกลุ่มผู้ก่อเหตุรุมต่อยเป็นเหตุชุลมุนนะคะแล้วลูกชายพยายามจะสู้ด้วยก็เลยทำให้กลุ่มนั้นโมโหใช้หมวกกันน็อกตีจนลูกชายฟุบลงกับพื้น แล้วทรัพย์สินอื่นๆอยู่ครบยกเว้นเสื้อช็อปที่ถูกถอดหายไปคุณพ่อเสียใจมากจริงๆนะคุณพ่อบอกว่าลูกชายเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรช้ามักจะถูกเพื่อนแกล้งมาโดยตลอดความจำสั้นเรียนไม่เก่งนะคะแต่ก็อุตส่าห์เรียนมาจนจบจนไปฝึกงานแล้วยังต้องมาเจอกับเหตุการณ์อย่างนี้อีกค่ะ
เดี๋ยวเราไปหาหมอกัน คนร้าย เขาอาจจะรวมกลุ่มกันอยู่ เนื่องจากมันมีเทศกาลเตรียมงานสงกรานต์อยู่ ก็คงจะมองเห็น ลูกชายผม ใส่คล้ายๆเสื้อวอร์มเสื้อช็อปอย่างนั้น ลูกผมเป็นวิศวะแล้ว ไม่ใช่มันเด็กปวชปวสอาชีวะ พวกนั้นคงจะเห็นแล้วก็ขับตามลูกผมออกมา จากตลาดมาทันกันที่ตรงตีนสะพานฟ้า แล้วเขาคงจะ ได้ไปทันตรงนั้น แล้วเขาอาจจะรุมทำร้ายลูกผม เขาเป็นคนร้ายที่มาประสงค์เอาแค่เสื้
ผู้สื่อข่าวได้คุยกับพลเมืองดีนะคะเป็นผู้เห็นเหตุการณ์ด้วยคุณสุขนิตจันยงพันธ์ค่ะอายุ 47 ปีพี่วินมอเตอร์ไซค์บอกว่าตอนประมาณสัก
อวอร์มเสื้อช็อปตรงนั้น เวลานี้น้องเป็นการเตรียมตัวเพื่อจะฝึกงานจริง
ทุ่มครึ่งค่ะนั่งกินข้าวตรงหน้าป้ายรถเมล์ก็เห็นน้องธนัทผู้ตายเนี่ยกับคู่กรณีขี่มอเตอร์ไซค์ปาดกันไปกันมาตะโกนด่ากันด้วยจนกระทั่งมาจอดตรงหน้าสะพานลอยปรากฏว่าทางฝั่งคู่กรณีของน้องธนัทเนี่ยมีเพื่อนมาสมทบมากันอีก2คนกลายเป็นเหตุการณ์3 รุม 1นะคะแล้วก็เข้าไปรุมตีน้องธนัทพี่สุขนิตที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยตกใจก็รีบไปตะโกนบอกพ่อพ่อไม่ต้องต่อยแล้วปรากฏว่า ชาวบ้านหลายคนนะคะเข้าไปช่วยกันห้ามจนกระทั่งกลุ่มผู้ก่อเหตุ3คนนั้นน่ะแยกย้ายกันหนีหายไปทิ้งให้น้องธนัทนอนเจ็บอยู่ริมถนนตอนแรกไม่มีใครรู้เลยว่าน้องธนัทถูกแทงเพราะว่าเจ้าตัวไม่ได้ร้องขอความช่วยเหลืออะไรเจ้าตัวแค่พูดคำว่า
อ๋อ ตอนนั้นผมนั่งกินข้าวอยู่ ตรงป้ายรถเมล์ แล้วจังหวะผมผ่านไปปุ๊บเนี่ยผมหันไปทางขวาใช่ไหม ก็ น้องผู้เสียชีวิตอ่ะ แล้วก็ คู่กรณีมั้ง ขับรถกันมาทะเลาะปาดไปก็ปาดกันมาทะเลาะกันเสียงดัง
ผมหายใจไม่ออกจากนั้นน่ะพลเมืองดีเขาแจ้งเจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะก็มีรถเจ้าหน้าที่กู้ชีพมาพาตัวน้องคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
แล้วก็ ผมก็ไม่ได้สนใจนะมันก็ไปจอดตรง ใต้สะพานลอย มีปากเสียงกันแล้วก็ผมก็นั่งกินข้าวต่อ
นี่ก็มารู้ทีหลังว่าน้องเสียชีวิตก็รู้สึกตกใจจริงๆค่ะ
พอนั่งกินข้าวต่อปุ๊บผ่านไปสักพักหนึ่งมันต่อยกันแล้ว น้องผู้เสียชีวิตอ่ะแล้วก็คู่กรณีมั้ง ขับรถกันมาทะเลาะปาดไปก็ปาดกันมาทะเลาะกันเสียงดังมันก็ไปจอดตรง ใต้สะพานลอย ต่อมีปากเสียงกันแล้วก็ผมก็นั่งกินข้าวต่อพอนั่งกินข้าวต่อปุ๊บผ่านไปสักพักหนึ่งมันต่อยกันแล้วรู้สึกว่ามีพวกมาช่วยมั้ง สองคน รุมต่อยกันอะไม่เห็นนะ ไม่เห็นจังหวะตอนแทงเนี่ยไม่คิดว่ามันจะโดนเสียชีวิตด้วยซ้ำไปเนี่ยเขาบอกว่ามันหายใจไม่ออกเขาก็เลยเรียกรถกันมาเนี่ย
ฝั่งครอบครัวของน้องธนัทผู้ตายเนี่ยคุณพ่อ เข้าใจว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ3คนเนี่ยปล้นเอาเสื้อช็อปลูกชายไปคือหมายตาเอาเสื้อช็อปนะคะแต่ว่าทางฝั่งของตำรวจเนี่ยผู้กำกับสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์พันตำรวจเอกปริญญาทองมาบอกว่า สาเหตุของเรื่องคิดว่าน่าจะเป็นเหตุซึ่งหน้าอาจจะขี่รถปาดหน้ากันนะคะแต่ว่าก็จะติดตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้ตอนนี้ไล่ดูกล้องในจุดเกิดเหตุเรียบร้อยแล้วนะคะ